ที่ดาวปวดท้องกับเวียนหัว แล้วรันบอกให้ดาวไปหาหมอ วันที่ไปเยี่ยมเซน ดาวก็เลยแวะตรวจ หมอเช็คแล้วไม่แน่ใจ เลยให้ส่องกล้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ แล้ววันนี้พอลงเครื่อง ดาวก็เลยแวะไปรับผลที่โรงพยาบาล หมอบอกว่า ดาวเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่สอง ดาวไม่อยากให้ใครต้องมาเครียดกับดาวอะ ไม่อยากให้ใครมาปลอบไม่อยากให้ใครมาให้กำลังใจ ดาวรู้ว่าทุกคนจะเป็นห่วงดาว แต่ยิ่งได้ยิน มันยิ่งย้ำว่าดาวป่วย
ดาว
ดาวอยากแต่งงานกับรันนะ แต่ดาวกลัว ดาวไม่อยากให้รันต้องมาลำบากกับดาวอะ
คุ้นๆนะ ที่ผ่านมา เราก็รู้แล้วนี่ดาว ว่าลำบากไปด้วยกันน่ะ มันดีกว่าสู้อยู่คนเดียว ยังไงทุกคนก็ต้องตายนะดาว แต่แทนที่เราจะไปคิดถึงวันที่เราไม่มีกัน ทำไมเราไม่ทำเวลาที่เรามีอยู่ด้วยกันให้มันดีที่สุดล่ะ
มะเร็งเลยนะรัน
แค่มะเร็งเอง ดาวเก่งกว่ามะเร็งตั้งเยอะ สะกดจิตตัวเองไว้ ดาวต้องหาย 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 ดาวต้องหาย
ดาวต้องหาย
ดาวต้องหาย
ดาวต้องหายดาวต้องหายดาวต้องหาย
ดาวต้องหายดาวต้องหาย
nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย
ฉันมีเธอตรงนี้ จะทำให้โลกนี้มีกว้างเกินไป และทุกวินาทีฉันมีความหมาย เพราะเธออย่าทิ้งกันไปเพราะฉันชอบที่ได้มีเธอ